รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ แล้วก็ Line in mic นะครับเป็นยี่ห้อ SANYO มันเป็นวินเทจนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าผ่านไมค์ได้นะครับ ใช้ไฟ DC นะครับ เจ็ดจุดห้า โวลต์ถึง เก้า โวลต์นะครับ ผมมีหม้อแปลงแถมให้นะ สินค้าพร้อมใช้เลยซื้อไปใช้งานได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูหูฟังนะครับ อันนี้จะเป็นช่องต่อไฟนะ เวลาซื้อไปก็เสียบหม้อแปลงแถมให้เสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกช่อง Line in mic นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมอธิบายปุ่มทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างก่อนนะ ใครที่จะฟังเพลงให้กดไปดูท้ายๆคลิปนะครับ วิทยุนะครับ รับได้ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ซึ่งเขียนสเปคไว้ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะฮะ เครื่องใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ไฟได้ ไฟ DC ได้ ใช้ถ่านได้ เลข serial ก็ยังอยู่นะครับ เครื่องสภาพยังสวย เลข serial ยังอยู่ ใช้ถ่านทั้งหมด หก ก้อนนะครับ test ให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่หกก็ห้าก้อนเนี่ยแหละลูกค้า น่าจะห้าก้อนนะครับ โทษทีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รับได้หมดทุกคลื่นของบ้านเราด้วยนะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ เสาวิทยุเป็นสองข้างนะครับ เป็นนี่ฮะ เป็นก้างปูนะครับ สภาพสวยเดิมๆทุกอย่างเต็มระบบนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะ ตรงนี้มีสายไฟ อ่า สายพานสามชุดเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยเลขเคาน์เตอร์เดิน หูฟัง headphone เป็นหูฟังรูใหญ่นะครับ เป็นหูฟังรูใหญ่นะครับ ไม่ได้เป็น สามจุดห้า นะครับ อ่า สามารถแปลงหูฟังรูใหญ่เพื่อออกไปฟังหูฟังได้ เลขเคาน์เตอร์ เลขทุกอย่างติดนะ ไฟทุกอย่างติด ซื้อไปแรกๆนะฮะ เสียบปลั๊ก ไฟที่แถมให้เสียบตรงนี้นะครับ เสียบปุ๊บเราจะฟังวิทยุนะครับ เรามากด on ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นฟังก์ชันนะครับ สถานะไฟติด เอ เอ็ม เลื่อนลงด้านล่าง คลื่นแล้วแต่บางพื้นที่นะฮะ เสียงมีแยก balance ซ้ายขวาชัดเจนนะครับ คราวนี้ เอ เอ็ม เอาเสาขึ้นได้นะครับ เสาเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ฟัง เอฟ เอ็ม เลื่อนขึ้น เอฟ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ หน้าจอคลื่นเนี่ยจะ แปดสิบแปด เก้าสิบสอง ที วี หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ สถานะไฟจูนติดหมดนะครับ
ใช้หลักการและเหตุและผลแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับหลักการง่ายๆเลยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ
อ่าถ้าจะ อ่าลำโพงให้มันเป็นสองลำโพงเนี่ย
แล้วก็ ผู้ใหญ่เองนะครับก็อยากให้พูดคุยกับน้องๆด้วยด้วยเหตุและผลนะครับใช้เหตุผลคุยกันใช้ความรัก
ให้เลื่อนตัวล่างสุด ถ้าตัวนี้จะแยกเป็น balance ซ้ายขวา นะครับ นะฮะ
บางทีพูดคุยใช้เมตตา
เลยนะว่าเป็นเหมือน สะกิด
เราได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะนะครับ
ที่เพจ Money Coach
อันนี้ หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะฮะ นี่ฮะ ช่องสามนะครับ
นี้จากช่อง สาม กด สามสิบสามสนับสนุนโดย
อันนี้ร้อยหกนะครับ
ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ดำดำตราเสือดาว แก้ไอขับเสมหะ จิบยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
ตรงนี้จะเป็นโทนนะครับ
อาร์ เอ็มเอฟเอส เอส เอฟจาก
ตรงนี้ volume
บีบี แอล เอเอ็มมากกว่าเลือกได้และตามใจ
อันนี้โทน อันนี้ balance ซ้ายขวาแยกลำโพงซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เนี่ย อันนี้ขวา อันนี้ซ้าย เข็ม วี ยู สถานะแบตติดหมดนะครับ เดี๋ยวรอ off off ปุ๊บ วี ยู off นะฮะ ขออนุญาตซูมนะครับ ดู วี ยู นะ on off นะครับ ได้หมดนะครับ ทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ศาลพิพากษาคดีกปปสชุดเล็ก ซึ่งมีจำเลยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนก็จะรวมคุณตันจิตพัฒน์และก็ทนายนกเขาด้วย
อัดจากวิทยุลงเทปกด Play บวก Record นะครับ Play บวก Record
ยกฟ้องไปหนึ่งเพราะว่าเป็นนักวิชาการนะครับ
อาจจะวิทยุลงเทปอาจจะอุปกรณ์ภายนอกลงเทปได้เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว
จำเลยที่เหลืออีกหกคนเนี่ยมีโทษจำคุกครับ
test ให้ดูนะครับ
แต่ที่สุด โทษจำคุกรอการลงโทษนะครับ
สวยมากนะครับ
ศาล
ตัวเครื่องเป็นสีเงินทั้งหมด
พิเคราะห์แล้วเห็นว่า จำเลยทั้งหมด
สภาพสวยนะครับ
มีความกล้าหาญครับ
เข็มแบตเตอรี่เข็ม
กล้าหาญที่จะเข้ามอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วียูสวิงเวลาเสียง เวลาเรา record นะครับ
และจำเลยทั้งหมดเนี่ยต่อสู้ทางการเมืองเพราะเห็นความไม่ชอบธรรม
สถานะไฟติดครบมีช่องไมโครโฟนตรงนี้ซ้ายขวาแยกซ้ายขวาชัดเจน
ในรัฐบาล รอการลงโทษ
ถ้าจะฟังเทปให้เลื่อนตรงนี้ลงนะครับ วิทยุเทป วิทยุพร้อมเทปด้านบนสุดเป็น line in ไมค์นะครับ ล่างสุดนะครับ เป็นเทปกอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ
แต่ที่สุดโทษจำคุกรอการลงโทษนะครับ
อันนี้ที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ
ศาล พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทั้งหมด
เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ
มีความกล้าหาญครับ
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะนี่ฮะเวลากอสังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ หมุนปกตินะครับ ระบบอัดเต็มระบบนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาที่เทปนะครับ ต่อสาย เอ เอ็กซ์ สามจุดห้า เข้าช่องไมค์ช่องนี้นะครับ นะฮะพยายามลด volume ลงก่อนนะฮะ หรือว่าจะต่อเข้าไมค์ด้านข้างก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะ ไมค์ด้านข้างนะครับ มีช่องไมค์กับรูหูฟังนะครับ รูฟัง อ่า เป็นตัวนี้จะเป็น line out นะครับ ไม่ได้เป็นหูฟังนะสำหรับหูฟังนี่จะเป็นตัวข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็มาเสียบอุปกรณ์ภายนอกนะครับ กดเล่นอุปกรณ์ภายนอก มันไม่ดังเลยนะครับ มันออกแบบตัวนี้ออกแบบไว้ให้อัด เราต้องกด Play บวก Record นะครับ แล้วก็กด volume ตัวนี้ขึ้นนะฮะ แบบหนึ่งนะครับ อ่า โทษทีฮะ นะฮะ ควบคุม volume จากไมค์ตรงนี้มันเป็นไมค์นะครับ เป็นช่องไมค์นะครับ ควบคุมได้ทั้งสาม volume จากตัวเครื่อง ไมค์ช่องนี้ เวลาเรากด stop เสียงมันจะตัดใช่ไหมฮะ หรือจะให้มันฟังโดยอัตโนมัติ ฟังโดยไม่ต้องกด play บวก stop ให้กดไปที่ตำแหน่งวิทยุ ก็ฟังได้เช่นกัน อันนี้คืออยู่ในตำแหน่งวิทยุตรงกลาง นะครับ ซึ่งมันจะมีเสียงวิทยุออกมาเบาๆนะครับ นะครับ ประมาณนี้ ถ้าจะเลื่อนขึ้นด้านบนสุดให้กด Play บวก Record ให้ใช้ในโหมดเทปนะครับ Play บวก Record เพื่ออัดตัวนี้ อันนี้คือการอัดจากอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยผมขออนุญาตถอดออกนะครับ ปิดเครื่องนะครับ แล้วกอขวา ซ้ายขวาเต็มระบบนะ ใส่พานใหม่ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากเครื่องนี้นะครับ ใครที่จะฟังเสียงให้กอไปท้ายๆคลิปนะฮะ ลืมบอก ลืมบอกโมเดลไปโมเดล MR-U4 นะครับ เป็น Sanyo นะ อ่า เดี๋ยวมาลองฟังระบบเทป เสียงเทป เสียงใส เสียงดีครับ นะครับ
ゆくの。
เนี่ยปรับ ปรับเสียงได้นะครับ เนี่ย เสียงตัวนี้จะกังวานกว่า ตรงกลางจะเป็นสเตอริโอ ตรงนี้จะเป็นเสียงกังวาน ตรงนี้จะออกโมโนนะครับ เลื่อนมาตรงนี้จะเป็นโมโน ตรงนี้สเตอริโอ ตรงนี้น่าจะเป็นออกไป surround surround เลยนะครับ
瞳閉じれば
เครื่องสวยมากนะครับ
夕焼け雲よ、
เดิมๆหมดนะครับ มีหม้อแปลงแถมสินค้าพร้อมใช้
私は
Made in Japan นะครับ
行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま妹
ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะสวยนะครับ
たち浜辺で歌おう。瞳。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ